ญาติโยมทั้งหลาย วันนี้ก็เป็นวันที่3ของการเจริญกรรมฐานในเดือนกันยายน สองคืนที่ผ่านมาพูดถึงกสิณ วันนี้ก็กสิณอีกเพราะว่ากสิณทั้งหมดจะมี10 กอง แต่ว่ากสิณพิเศษมีอยู่2 กองใน10 กองมี2 กองคือว่าวาโยกสิณกับอากาศกสิณ กสิณ2 กองนี้ไม่มีรูปของตัวเอง ฉะนั้นคนที่ทำกสิณ2 กองในกองใดกองหนึ่งก็ตามต้องใช้กำลังฌานของกองอื่น อันนี้ขอทิ้งไว้ก่อนนะ ในตอนต้นก็ขอย้ำตอนต้นทั้งเรื่องกสิณก็เป็นวิชาการ ด้วยความจริงๆแล้วบรรดาญาติโยมทั้งหลายที่ฝึกมโนยิทธิ เห็นภาพพระพุทธเจ้าชัดเจนบ้างไม่ชัดบ้าง เห็นภาพเทวดาหรือพรหมชัดบ้างไม่ชัดบ้างภาพนั่นเป็นกสิณ ถ้าเห็นภาพสีเขียวเวลานั้นเป็นนีลกสิณ เห็นภาพสีแดงเวลานั้นเป็นโลหิตกสิณ เห็นภาพสีเหลืองเป็นปิตกากสิณ เห็นภาพสีขาวเป็นโอทากสิณ แต่ที่เราไม่ได้บอกถึงว่ากสิณก็เลยไม่รู้กัน แต่ว่าเป็นถ้าเห็นใสแจ่มใสมากแพรวพราวเป็นยับอย่างนั้นเป็นฌานสี่ในเวลานั้น แต่ว่ากำลังของฌานสี่ที่ฝึกมโนยิทธิยังใช้กำลังใหญ่ไม่ได้ ใช้แต่กำลังเล็กที่รองลงมาคือใช้กำลังมีฤทธิ์ทางใจทางกายยังมีไม่ได้ แต่ถึงยังไงก็ดีในตอนต้นขอพูดเรื่องตอนต้นเสียก่อน ตอนต้นจริงๆแล้วก็ถือว่าต้นถึงปลาย ขอให้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทสนใจในสังโยชน์สามให้มาก เพราะสังโยชน์สามเนี่ยมีความสำคัญที่จะทำให้ทุกคนพ้นจากอบายภูมิ และก็จะไปนิพพานได้ แค่สังโยชน์สามจริงๆนะไปไม่ได้ แต่คนที่ละสังโยชน์สามได้จริงเข้าเขตของนิพพาน คนที่เข้าเขตของนิพพานได้นี่ไม่มีโอกาสตกอบายภูมิไม่เกิดเป็นสัตว์นรกเป็นเปรตเป็นสุรกายสัตว์เดรัจฉาน บาปเก่าเท่าไรก็ตามไม่มีโอกาสให้ผล แต่หากว่าสามารถทรงสังการตัดสัญญาสามได้แน่นอน ใกล้รวบรัดตัดอวิชชา อวิชชาคือความโง่ที่ไม่ยอมรับความจริง หรือว่าเข้าใจความจริงไม่ชัดเจนแจ่มใส นั่น คือยาติดในมนุษย์โลกในเทวโลกและพรหมโลก ก็ใช้ปัญญาเข้าพิจารณาจริงๆว่ามนุษย์โลกมันมีความสุขหรือความทุกข์ เราก็จะทราบว่ามนุษย์โลกมีความทุกข์ไม่มีความสุข อารมณ์ไม่ฝืนนะ ถ้าเห็นว่ามนุษย์โลกมีความสุขอันนี้เป็นอารมณ์ฝืนใช้ไม่ได้และเป็นอวิชชา ถ้าเห็นว่าโลกมนุษย์ทั้งโลกไม่มีดินแดนไหนมีความสุขมีแต่ความทุกข์อันนี้เป็นวิชา เราตัดได้จุดหนึ่ง แล้วก็จุดที่สองเทวโลกกับพรหมโลกมีความสุขและมีความทุกข์ ถ้าเขาบอกว่าเทวโลกหรือพรหมโลกมีความสุขอันนี้เราต้องยอมรับ ว่าเทวโลกก็ดีพรหมโลกก็ดีมีความสุขจริง เพราะโลกทั้งสองนี้มีร่างกายเป็นทิพย์มีสมบัติทั้งหมดเป็นทิพย์ ไม่หนาวไม่ร้อนไม่หิวไม่กระหายไม่ป่วยไข้ไม่สบายไม่เด็กไม่แก่ มีแต่ความเป็นหนุ่มเป็นสาวจะขึ้นไปไหนก็ไปเร็วตามกำลังใจนึกพับก็ถึงเลยเขาสบายมาก แต่ว่าความสุขความสบายของเทวโลกกับพรหมโลกมันทรงตัวไม่นาน เมื่อหมดบุญวาสนาบารมีก็ต้องมาอย่างดีก็มาเกิดตรงนึกไปมาทุกข์ใหม่ ถ้าใช้ปัญญาจริงๆเห็นว่าเทวโลกกับพรหมโลกก็ไม่น่าอยู่ ถ้าจะเป็นดินแดนน่าอยู่ก็เรียกว่าจำจะต้องอยู่คือไปเลยนั้นไม่ได้ก็จำต้องอยู่ ดินแดนที่น่าอยู่จริงๆก็คือนิพพาน คนที่จะไปนิพพานได้ทำยังไง ต้องพยายามพิจารณาร่างกายตัวเอง ให้เห็นว่าร่างกายของเราไม่ดีไว้เสมอ ความจริงมันก็ไม่ดีมันจะดีได้ยังไงมันมีความหิวทุกวัน มีความหนาวมีความร้อนมีกระวนกระสับกระส่ายด้วยประการทั้งปวง มันเต็มไปด้วยความทุกข์ร่างกายไม่ดี ถ้าคิดว่าร่างกายไม่ดีอย่างนี้เราไม่ต้องการมันอีกด้วยความจริงใจเกิดความเบื่อหน่ายในร่างกายโดยเฉพาะอย่างยิ่งเวลาป่วยใกล้ตาย เวลาป่วยใกล้ตายเกิดความไม่พอใจในร่างกายขึ้นมาเมื่อนั้นแหละคราวนั้นไปนิพพานแน่มีแค่นี้เองนะเขาไม่ยาก ทีนี้ว่ากันวิธีปฏิบัติในตอนต้นอันดับแรกจงอย่าลืมความตาย คิดว่าชีวิตที่มันยังต้องตายใครถามว่าตายเมื่อไหร่รอแก่หรือจะตายนี่มันไม่แน่ ต้องดูว่าคนที่เกิดที่หลังเราตายแล้วไม่รู้เท่าไหร่ เราอาจจะตายวันนี้อาจจะตายพรุ่งนี้ก็ได้ก่อนที่เราจะตาย ก็จะต้องทรงความดีเพื่อนิพพานไว้คือยอมรับนับถือพระพุทธเจ้าพระธรรมพระอริยสงฆ์ไม่สงสัยในความดีของท่าน แล้วก็มีศีลห้ากำหนด10ครบถ้วนเอาศีลห้าอย่างเดียวไม่ได้นะ เพราะว่าโสดาบันนี้ปากดีปากไม่เสีย ถ้าศีลห้าอย่างเดียวปากเสียสามปาก พระโสดาบันท่านดีสี่ปาก คือหนึ่งปากไม่พูดปด พูดจริงๆดี สองปากไม่พูดคำหยาบ พูดไพเราะดี สามปากไม่นินทาชาวบ้านพูดตรงไปตรงมาดี สี่ปากไม่เพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ ฉะนั้นศีลห้าบังคับเฉพาะว่าไม่โกหกมดเท็จก็จะใช้ไม่ได้ เครื่องความต้องปฏิบัติตามนี้คือทางกายไม่ฆ่าสัตว์ไม่ลักทรัพย์ไม่พฤติในกามไม่ดื่มสุราและเมรัย ทางด้านจิตใจไม่พูดปดไม่พูดคำหยาบไม่พูดส่อเสียดสีนินทาชาวบ้านเขาไม่พูดเพ้อเจ้อเหลวไหลไร้ประโยชน์ ทางจิตใจไม่คิดอยากได้ทรัพย์สมบัติของใครโดยไม่ชอบธรรม และก็ไม่คิดจองล้างจองผลาญใครมีความเห็นตรงตามที่พระเจ้าทรงสั่งสอน สำหรับดวงจิตที่คิดไว้ต้องการไว้คือนิพพานจุดเดียวเราต้องการไปนิพพานเท่านี้ทรงตัวให้ดีนะ การปฏิบัติกรรมฐานจริงๆเบื้องต้นก็แค่นี้แหละ ไม่ต้องทำมาก ทำไม่ได้แค่นี้พอเป็นคุณของพระโสดาบันและสกิทาคามี เราจะได้เป็นพระอริยเจ้าแบบนี้หรือไม่ไม่สำคัญปฏิบัติตามท่านได้ก็แล้วกันท่านไปทางไหนเราไปทางนั้นท่านถึงไหนเราถึงนั่นก็หมดเรื่องกัน ที่ต่อไปก็มาพูดถึงวาโยกสิณกสิณข้อที่สาม วาโยแปลว่าลม พูดมาแล้วสองกสิณตามระเบียบ ท่านบอกว่ากวาโยกสิณ ก็ดีอากาศกสิณก็ดีต้องอาศัยกำลังฌานของกสิณอื่นเพราะไม่มีตัวไม่มีตนในปรากฏ วาโยแปลว่าลมเพ่งลมเป็นนิมิต แย่มั้งคุณใจนรงค์ เอางี้ละกันเพ่งลมหายใจก็แล้วกัน ถ้าลมหายใจยังเดินอยู่ยังเร็วไม่เป็นฌานลมหายใจหยุดเป็นฌานหยุดหายใจตายไปเลย ก็ลงความว่าถ้าฝึกใหม่ๆเอาเฉพาะจุดนี้ให้ดูยอดไม้และกิ่งไม้ที่ต้องลม ไม้จะไหวไปไหวมาไหวมาไหวไปนะถือว่าเพราะอาศัยลมพัด แต่ความจริงเขาไม่ใช้กันนะ นี่เป็นแบบปฏิบัติที่อาจารย์ท่านเขียนด้วยความเมตตา ถ้าเราจะขึ้นกสิณลมกวาโยกสิณจริงๆและกายกสิณจริงๆโดยไม่อาศัยกสิณอื่นเราก็โง่เกินไป แต่ก็ต้องพูดไว้ เห็นใบไม้ไหวไปไหวมากิ่งไม้ไหวไปมาจิตจับตัวนั้น ว่ากสิณใบไม้หรือกิ่งไม้ที่ไหวได้เพราะอาศัยลมพัด ตั้งใจจำภาพไหวของกิ่งไม้ด้วยใบไม้ก็ตั้งใจนึกภาวนาว่าวาโยกสินัง เมื่อตอนเข้าช่วงกลางนี้ต้องเปลี่ยนภาวนาเรื่อย กลางกองของกสิณครับ ภาวนาว่าวาโยกสินังนึกหลับตานึกเป็นภาพการไหวไปไหวมาของกิ่งไม้ หรือใบไม้ ถ้าภาวนาว่าวาโยกสินังวาโยกสินังวาโยสินังอาจนึกในใจไม่ต้องออกเสียง ต่อไปจิตก็จะเคลื่อน ภาพจะจางหายไปจากจิต เมื่อภาพจางหายไปจากจิตก็ลืมตาดูใหม่ก็ทำเหมือนกันทุกสิ่งกสิณทำได้อย่างเดียวทำได้หมด แต่ก็ต้องพูดไว้นะนี่มาต่อว่าไม่บอกกัน ต่อมาต่อไปเมื่อจิตจับทรงตัวดีแล้วเมื่อถึงความมั่นใจก็เข้าห้องโดยไม่ต้องดูกิ่งไม้ เอาจิตจับภาพนั้นนึกในใจว่าวาโยกสินัง แต่การปฏิบัติก็อย่าลืมถ้ามันเพลียหรือเครียดเกินไปถ้าจิตฟุ้งซ่านมากเกินไปต้องหยุด อย่าฝืนนี่จะเป็นโรคซึมเศร้า ทำอย่างนี้เป็นปกติจนกระทั่งภาพที่เราเห็นกิ่งไม้ไหว หรือว่าใบไม้ไหวจากลมติดตาจิตใจ ต้องติดใจก็กันนะ นึกถึงภาพอะไรปรากฏชัดเจนเมื่อนั้น อย่างนี้เรียกว่าอุคคหคณิกานิคณิกาสมาธิอุคคหนิมิตเบื้องต้น เป็นอุคคหนิมิตเบื้องต้นหรือนิมิตก็อะไรกันอาสมาธิมันจะยุ่ง มันนึกขึ้นมาอะไรเห็นมันนั้นนึกขึ้นมาอะไรเห็นมันนั้นอย่างนี้อย่าจะเพิ่งนึกว่าดีนะยังไม่ดี แต่ว่าสมาธิยังทรงตัวไม่นาน เห็นภาพกิ่งไม้ไหวใบไม้ไหวประเดี๋ยวภาพก็หายไปอย่างอื่นเข้ามาแทรก ถ้าเป็นอย่างนี้ถือว่าเป็นเรื่องธรรมดา เมื่อมีอารมณ์อื่นเข้ามาแทรกรู้สึกตัวก็ถอนจิตใหม่ จับลมหายใจเขาออกนึกคำภาวนาว่าวาโยกสินัง แล้วนึกถึงภาพใบไม้ไหวใหม่ นี่ว่าการปฏิบัติจากข้อกอง ต่อมาเมื่อจิตทรงตัวดีแล้วภาพใบไม้ไหวนั่นจะไม่เป็นกิ่งไม้ค่อยๆปรากฏเป็นสีเหลือง ถ้าปรากฏเป็นสีเหลืองทีละน้อยละน้อยจนทั้งเหลืองหมดใบไม้ก็เหลือง กิ่งไม้ก็เหลืองเหลืองชัดเจนมาก เราก็ทรงตัวภาวนาตามเดิมไม่ต้องถามว่าทำยังไงต่อไปทำแบบนั้นไม่ต้องเปลี่ยน ทำไปทำไปจิตละเอียดดีขึ้นใกล้ถึงฌานสมาธิมันจะเริ่มค่อยๆคลายเหลืองเป็นขาว ค่อยๆคลายทีน้อยอันนี้เหมือนกันทุกสิ่ง แล้วต่อไปเมื่อขาวบริสุทธิ์สดใสหมด ตอนนี้จิตเริ่มเป็นทิพย์เป็นโอกาสนิมิตเต็มอัตรา อุกหนิมิตเต็มอัตรานี่เขาเรียกอุปจารสมาธิ ขณะที่จิตเข้าถึงอุปจารสมาธิเรียกว่าอุปนิมิตเต็มอัตราเวลานั้นจิตมีอารมณ์เป็นทิพย์ ตอนนี้ก็ไม่เห็นกิ่งไม้เราเห็นกระแสลมที่ไหลไปในอากาศ มันไหลไปเราเห็นได้ชัดมากหลับตาก็เห็นตามนึกเห็นตามนั้นลืมตาก็นึกเห็นตามนั้น ตอนนี้เราก็มาบังคับกระแสลมมาบังคับกระแสนะไม่ใช่บังคับลมบังคับนิมิตของลม ว่านิมิตของลมจงกระจายทั่วไปเต็มจักรวาล มันก็จะกระจายขาวโพลนไปเต็มทั่วจักรวาล นิมิตของลมจนย่อเข้ามาส่วนให้สั้นให้เล็กลงก็ย่อเล็กลงตามชอบใจของเรา อย่างนี้ชื่อว่าเต็มอุคหนิมิต เป็นอุปจารสมาธิยังเป็นฤทธิ์ไม่ได้ หากว่าจะใช้ภาควิชาสามเรื่องใช้ได้เป็นที่วิภูยาน ถ้าจะใช้แบบภาควิชาสามไม่ใช่ปัญญา เขาก็ทำจิตจุดให้นิมิตจุดพยายามจับนิมิตพยายามภาวนาให้ดีชัดเจนแจ่มใสมาก ถ้าภาพนิมิตชัดเท่าไรก็ตามที่เราจะเห็นต่อไปชัดเท่านั้น นี่นักฝึกมโนมยิทธิทำก็ดีจะได้มีการทรงตัวสมาธิสูงก็เป็นความสว่างไสวดี ต่อไปถ้าอยากรู้จากภาพอะไรก็นึกว่าขอภาพนิมิตกสิณจงหายไป และก็ขอภาพที่เราต้องการยังปรากฏขึ้นท่านี้มันจะเกิดแทนเห็นชัดเจนแจ่มใสถ้าภาพนิมิตกสิณไม่ว่าทั้งวิชาสามก็เริ่มใช้ตรงนี้ ตาปัญญาเริ่มใช้ตรงนี้ไม่ได้ที่แนะนำมาแล้ว2 คืนก็ยังใช้ไม่ได้ อภิญญาต้องก้าวเข้าสู่สภาวะของฌาน ต่อไปแล้วก็ภาวนาทรงอารมณ์เรื่อยๆไป กระแสของนิมิตลมจะกลายเป็นแก้ว เกิดขึ้นทีละน้อยทีละน้อยทีละน้อยจนกระทั่งเป็นแก้วเป็นแท่งทึบแก้วทั้งหมดใสสะอาดมาก อย่างนี้ชื่อว่าเป็นฌาน เป็นฌานก็ต้องสังเกตดูว่าฌานที่เราเข้าถึงยังรู้ลมหายใจเข้าออกไหม ถ้าเราเห็นภาพนิมิตของลมเป็นแก้วใสดีบังคับได้ใจได้เล็กได้แต่ว่ายังรู้ลมหายใจเข้าออก ฌานอันนี้เป็นฌานที่หนึ่ง ยังไม่ถึงฌานที่สองใช้ฤทธิ์ไม่ได้ ต่อไปก็ภาวนาไปพิจารณาไปเรื่อยๆเรื่อยๆไป จะปรากฏลมหายใจเข้าออกลืมคำภาวนาก็ลืม ความจริงลมหายใจเข้าออกมีแต่เราลืมไปนิดหนึ่ง แต่เฉพาะอย่างยิ่งคำภาวนาหายเลย พอเอานี้ก็แล้วกันง่ายๆลมหายใจเข้าออกเบาลงเอางี้นะถึงจะไม่เข้าใจความรู้สึกว่าร่างกายหายใจเบาลงแต่ภาวนาหาย ถ้าเข้าจุดนี้เป็นฌานที่สองจิตใจจะมีความเอิบอิ่มมาก แก้วจะใสดีขึ้นกว่าเดิมหรือว่าภาพนี้ ภาพนี้กสิณจะใสดีขึ้นกว่าเดิมใสมากใสจัดขึ้น มันในช่วงนี้จะมีความอิ่มอกอิ่มใจมีความสุขมาก ในความอิ่มก็มากต่อไปต่อไปจิตจะสูงขึ้นสมาธิดีขึ้น ความเอิบอิ่มจะหายไปมีแต่ความสุขเยือกเย็นกับเอกกับอารมณ์เป็นหนึ่ง ตอนนี้จะสังเกตได้ว่าลมหายใจเบาลง เบาลงมาก แล้วก็หูได้ยินเสียงภายนอกเบามากเบากว่าปกติ ร่างกายจะนั่งหรือจะนอนรู้สึกว่าตึงเป้งใครมามัดไว้ อย่างนี้แปลการของฌานที่สามยังใช้ไม่ได้ ต่อไปก็จะเข้าถึงฌานที่สี่ตอนนี้ตัดความสุขออก เหลือเอกคตากับอุเบกขาเอกตาคือจิตเป็นหนึ่งทรงในภาพนั้นไม่ถอยอุเบกขาเฉยต่ออารมณ์ภายนอก ไม่รู้ลมหายใจเข้าออกไม่ได้ยินเสียงภายนอกอันนี้เป็นฌานที่สี่ ถ้าเข้าถึงฌานที่สี่อย่างนี้ทำทั้งคล่องแล้วเข้าฌานออกฌานเข้าฌานออกฌานออกฌานคล่องแล้วยังใช้เป็นฤทธิ์ไม่ได้ ใช้ได้เพียงแค่ความรู้ของสุขวิปัสสโก แต่ที่ประโยชน์จะใช้ได้จากกสิณนี้ก็หมายความใช้ได้ดีในเมื่อทรงสมาธิสมาธิจะทรงตัวได้แนบแน่นสะอาดเร็ว จิตจะมีความสงบเร็วอันนี้ควรใช้นะ สำหรับกสิณทั้งหมดอานิสงส์ของกสิณทั้งหมดก็คือว่าฝึกการเป็นพรหม กรรมฐานที่30กองนั้นเป็นเทวดาก็ได้เป็นรุกขเทวดาก็ได้เป็นภูมิเทวดาก็ได้เป็นอากาศเทวดาก็ได้เป็นพรหมก็ได้ยังได้หลายอย่าง แต่ถ้ากสิณถ้าทำถึงขั้นฌานแม้แต่ฌานเบื้องต้นตายจากความเป็นคนเป็นพรหมทันที เพื่อเป็นพื้นฐานของพรหม ที่ว่าเมื่อกี้นี้เป็นการแนะนำในการเจริญวาโยกสิณ แต่นี้วิธีที่เขาปฏิบัติจริงๆเขาไม่ทำแบบนี้หรอกมันยาก มันต้องใช้เวลานาน สมมติว่าบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกคนได้ ปฐวีกสิณมาแล้ว แต่ว่ากสิณนี้ถ้าได้กองใดกองหนึ่งก็อย่ารีบเปลี่ยน อย่ารีบก้าวไปให้กองอื่นต้องให้กองแรกคล่องจริงๆคำว่าคล่องจริงๆก็หมายความจับระบบฌานสี่ได้ทันทีทันใดตามที่เราต้องการ ถ้าจะถามว่าเวลาไหนต้องไม่เลือกเวลา ร้อนเกินไปหนาวเกินไปเหนื่อยเกินไปไม่รู้ทำได้ทันทีทันใดคล่อง เข้าแล้วตั้งเวลาได้จะตั้งอยู่5 นาที10 นาที20 นาทีแล้วทรงได้ตามชอบใจ ถ้าเป็นอย่างนี้ผู้ที่ฝึกมโนยิธิเนี่ยสังเกตจะไปไหนก็ตามจะสว่างจ้าเต็มจักรวาลแสงสว่างจะเห็นหมด ถ้าคล่องตัวอย่างนี้แล้วหัดทรงฌานสี่ เมื่อมีการคล่องดีเมื่อไรก็ได้ ต่อไปก็จับกสิณกองที่สองก่อนจะเข้ากองที่สองเขาจะฝึกต่อ อย่าเข้าเบื้องต้น เขาต้องเข้ากสิณกองแรกก่อน แล้วจิตทรงฌานสี่จนชินเร็วสบายใจปั๊บ กลับอารมณ์พัดจากกองที่หนึ่งเป็นกองที่สองทันที อย่างนี้กองที่สองจะเสียเวลาไม่เกิน5 นาทีเป็นฌานที่สี่ ทำเหมือนกันแบบนี้ทุกกองฉะนั้นจะบอกว่ากสิณ10จะยากเพียงแค่กองแรก เมื่อกองแรกได้คล่องแล้วกองต่อไปทำให้ชำนาญภายใน3 วันกองละ3 วันไม่เกิน3 วัน อานิสงส์ของศีลข้อนี้บรรดาญาติโยมพุทธบริษัทก็ทราบแล้วว่าเหมาะสำหรับในการลอยไปคือเหาะ วาโยกสิณนี่เหาะนะ ถ้าปฐวีกสิณขึ้นบนอากาศเป็นการเดินไปแบบเราเดินช้าเดินเร็วก็เป็นเรื่องของเรา ถ้าการที่เดินถ้าเราจะเดินกับพื้นดินต้องการเดินเร็วต้องใช้วาโยกสิณช่วย ถ้าเขาใช้เวลาเดินจริงๆประมาณสัก 5-6 ชั่วโมง เราก็ไปมาแค่10 นาทีก็ยังช้าไปแล้ว ทีแรกใช้ลง วิ่งแข่งกันได้เลย12 กิโลแป๊บเดียวครึ่งนาทีเจ๊งไง แต่พระที่ใช้กวาโยกสิณเป็นปกติก็ต้องพระจงวัดหน้าต่าง องค์นี้ใช้วาโยกสิณเป็นปกติเวลาเดินไปไหนเนี่ยเราคนหนุ่มๆฉันก็หนุ่ม เพื่อนก็หนุ่มจัดพระที่เดินเก่งที่สุดติดตามท่าน ต้องวิ่งย่องๆเท่าไหร่ แต่วิ่งย่องๆอย่างช้างท่านคอยแล้วนะ แต่ว่าถ้าต้องการจริงๆไปตามลำพังแป๊บเดียวท่านถึงแล้ว ถามก็ถามว่าเหาะหรือก็ต้องตอบว่าไม่ใช่เหาะต้องการให้เร็ว ถ้าอย่างนี้ทำให้คนอื่นเห็นไม่ได้นะพระพุทธเจ้าปรับเป็นโทษ ต้องอยู่ตามลำพังคนเดียวถ้าอยากไปไหนขึ้นมามันช้าเกินไปการเดินไปไม่ไหว ถึงไม่จะไปไหวก็ช้าก็ใช้วาโยกสิณช่วยได้เลยถ้าคนอื่นถ้าคนใจเห็นแล้วต้องเลิก ต้องหยุดลงเดินตามธรรมดาไม่งั้นถูกปรับเป็นโทษ พระพุทธเจ้าก็ไม่ทรงบอกว่าจะปรับเป็นโทษอะไรแต่ว่าท่านห้ามพระทำเพราะว่าท่านไม่ได้ห้ามนะ ถ้าอยากจะทำก็ได้ปริชาติจะไปทำงานก็เหาะไปก็แล้วกัน ก็เปลี่ยนก็อยู่นะ ดีไม่ดีเหาะปั๊บไปขั้วโลกเหนือ ขยับไปทีขั้วโลกใต้เขาที่ทำงานไม่ได้เลย ก็ลงความว่าเรื่องของกสิณวาโยกสิณก็ยุติแค่นี้นะ ถ้าถามว่าแนะนำกันทำไมก็บอกแนะนำกันเพื่อมีความเข้าใจในการทรงสมาธิ ตอนนี้ถ้าจะใช้กสิณเป็นวิปัสสนาญาณ ความจริงวิปัสสนาญาณใช้ได้กรรมฐานทุกกองเหมือนกันหมด ก็ใช้กสิณเป็นวิปัสสนาญาณได้เลย อันดับแรกเขาดูภาพกสิณภาพกสิณที่เราเห็นน่ะ มันจะไม่มีการทรงตลอดกาลตลอดสมัย พอจิตเราเคลื่อนจากสมาธิมาในภาพกสิณก็เลือนหายไปแวบเดียวหายเลย เราต้องการใหม่ต้องรวบรวมกำลังใจใหม่ตั้งภาพกสิณขึ้นภาพกสิณก็ปรากฏ ถ้าเผลอหน่อยเดียวไปแล้ว ฉะนั้นเขาจึงต้องฝึกการตั้งเวลาสมัยก่อนก็ฝึกการตั้งเวลากันเอาเทียนมาแล้วสตังเนี่ยสตังแดงสตังห้างเลย เกาะไว้ตอนใดตอนหนึ่งให้จุดเทียนบูชา ถ้าสตังยังไม่หล่นเก้งในขันป่าในขันเราจะยังไม่เลิกจะไม่ยอมคลายสมาธิ ให้ยึดตักมันน้อยก่อน พอสตังหล่นเก้งพแนงเทียนลามถึงจุดนั้นแล้วเราก็คลายสมาธิได้ ก็ดูว่าทำสั้นๆใช้เวลาเล็กๆน้อยๆติดต่อก็ได้สัก9 วัน 10 วันคล่องตัว ขยับก็ขยับให้ยาวมานิดหนึ่งก็ขยับไปจนกระทั่งขยับหมดเทียน ถ้าเทียนหมดต้นได้ก็ทำกสิณเป็นวันได้ ทำสมาธิเป็นวันได้ ถ้าใช้เป็นวิปัสสนาญาณให้ดูภาพของนิมิตของกสิณ ว่านิมิตของกสิณเราตั้งขึ้นมันก็ทรงตัว แต่ว่าพอเผลอแป๊บเดียวภาพนิมิตกสิณก็สลายตัว ก็มาเทียบกับร่างกาย ร่างกายเรามีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นมีความดับในที่สุดในสภาพเช่นเดียวกัน เมื่อร่างกายมันไม่เที่ยงเป็นทุกข์เป็นอนัตตาอย่างนี้ที่ร่างกายเลวๆอย่างนี้ไม่ต้องการมันอีก นี่เรียกว่ากายคตานุสติ กายคตานุสติก็ได้สกายทิฏฐิก็ได้แต่เห็นว่าเลว เห็นว่าสกปรกเป็นกายคตานุสติเห็นว่าเลวไม่ต้องการมันสลายตัวเป็นวิปัสสนาญาณเป็น ก็ลงความว่าเป็นวิปัสสนาญาณที่เราต้องตัดการตัดจริงตัดที่ร่างกายตัวเดียวเอาภาพกสิณเข้ามาเทียบพยายามอีกทีนะเมื่อกี้มีเสมหะมันขึ้นคอ เอาภาพกสิณเข้ามาเทียบกับร่างกายภาพกสิณเราสร้างขึ้นมันก็เกิด มันก็ร่างกายของคนมาถึงวาระจะเกิดมันก็เกิด ภาพกสิณเราเผลอหน่อยเดียวจิตเครื่องหน่อยเดียวมันก็ดับหายไปมันก็ร่างกายของคน มีความเกิดขึ้นในเบื้องต้นและมีความสลายตัวในที่สุด ขึ้นชื่อว่าความเกิดมีความสลายตัวมีการไม่ทรงตัวมีอยู่อย่างนี้มีอยู่ ก็ชื่อว่าร่างกายเป็นปัจจัยเป็นบ่อกเกิดของความทุกข์ เพราะการมีร่างกายอย่างนี้กี่ชาติแล้วก็มีความทุกข์ทุกอย่างนี้ทุกชาติเราไม่ต้องการร่างกายอย่างนี้เราต้องการจุดเดียวคือนิพพาน ที่วิปัสสนาญาณคิดสั้นๆแต่ว่าเวลานั้นเป็นฌานสี่บรรดาญาติโยมพุทธบริษัท ถ้าเป็นฌานสี่ปัญญามันจะละเอียดมาก มันจะบอกจุดอ่อนทั้งหมดว่าอะไรควรไม่ควรจะมีสภาพแจ่มใส ถ้าญาติโยมใช้กสิณเป็นพื้นฐานวิปัสสนาญาณด้วยก็สังเกตแก้ว สังเกตนิมิตกสิณที่เป็นแก้วใส เดิมจะเป็นเพียงแก้วใสเฉยๆถ้าวิปัสสนาญาณก่อตัวขึ้นเริ่มมีความมั่นคงยังไม่ถึงพระโสดาบัน จะเริ่มมีประกายแพรวๆน้อยๆถ้าประกายแพรวๆรอบวงกสิณก็มาประมาณ 25% แล้วก็ทรงตัวไม่สลายตัว กี่วันกี่เดือนก็ไม่สลายตัวนั่นแสดงว่าท่านเป็นพระโสดาบันเป็นขึ้นนิมิตเลย ถ้าแพรวๆก็มาประมาณ 50% แสดงว่าท่านเป็นสกิทาคามี แพรวๆไปประมาณ 75% ก็เป็นอนาคามี ต่อไปอนาคามีเนี่ยสังเกตได้ง่ายอาราคะอารมณ์ความรักระหว่างเพศไม่มีหมด สลายตัว อารมณ์ความโกรธไม่มีสลายตัว ต่อไปถ้าแพรวๆทั้งดวงเห็นมันดาวประกายพรึกนั่นคือเวลานั้นเป็นอรหันต์ ถ้าฆราวาสมีสภาพเป็นดาวอะไรตายมานั้น ตายวันนั้นน่ะอะไรนะ เพราะร่างกายฆราวาสไม่สามารถจะทรงความเป็นอรหันต์ไม่ได้ ถ้าถึงอรหัตผลวันไหนก็นิพพานวันนั้นอรบรรดาญาโยมพุทธบริษัททุกท่านเวลาหมดพอดี ตอนนี้ไปบรรดาญาโยมพุทธบริษัททั้งหลายตั้งใจสมาทานศีลสมาทานและกรรมฐาน